ถ้าว่าที่เอาไอ้นี่เราเนอะก็จะนะไอ้น้ำก่อนว่าที่เอาไว้เลยเลย ถ้าวันนั้นก็ ถ้าไปถึงก็ช่วยเอานั่นด้วยถ้าว่าได้ที่นึงลงรถก็ตัวพอลงมาถึงหนังเนินแบบถึงได้ เออ ไปได้ ไม่การติดลงติดลง วันเราว่าต้องตัวค่ะถึงกะละ มายืนมายืนเที่ยงกันเลยต้องตัวถึงไม่อ้วนได้ยินเลยนะว่าเอาหนักก็ว่าให้เลยว่าเอาหนักก็ว่าให้เลย ซึ่งเราตกใจเดินกับวันถาวันเลย นอนละไปที่หลอกที่หลอกประมาณนั้นวัน วัน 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 หัวหัว ไม่หัวน่ะ หัว ว่าเออว่าท้องตัวท้องถึงเบื่อนะ วัวนั้นร้องถึงหนังเด็ด
เก่ง เก่งมาดีแล้ว ไหน
นั่นแหละหนังนั่นแหละ
นี่
เออ ไอ้โชนยืนตรงนั้นเอา
เอาซ้ายซ้ายขวาเด็ก
อืมไอ้โชนมาเลยแหละลุงเนี่ย
ๆเออบอกไม่อยู่ใครชอบ
อ๋ออย่าปล่อยไปก่อนเลย ไม่ใช่อยู่
ไอ้โชนไปซะแล้ว
อ๋อ ไกล
เออถ่ายรูปมั่งถ่ายรูปน้องมั่งไป
เออ
อืมไอ้โชนดีครับ เออถ่ายก็ถ่ายก็เออโน่นน้อง
นั่งเขานั่งเขานั่งเขา
ไม่ก็เอเชียเลยนี่
ไอ้โชนด้วย
นั่งตาดิบได้รูปไปเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้โชนด้วย ไอ้โชนด้วยโชนยืนตรงนี้เอา
มาแล้ว เอา นั่ง
เออนาง
แต่โจทย์นั่นไม่ฮ้อนเพื่อนเปื่อน
ไอ้โชนนอนเหมือนเปื่อนก่อนมันนะ
ไหนอยากหันหน้ามานี่ที่นะเราก็เบา
อันนั้นอย่าไปปั๊มกับเกือกตึงเขาเลย ที่บาทอดเกือกเขาเสียลาวแล้วนี้
เออไอ้โชนเต่าเลยโชนนั้น
นั่ง
เออนางก็ก็น้องตรงนั้น
นี่บทเด็กๆมันใหญ่ๆมันก็ได้แล้วเลยฮะ
คลิปนาย
เห็นไหม
เออ รูปล้อด้วย
ไอ
มาถ่ายรูปเข้ากล้องก่อน
มันก็ได้แล้ว พวกคนแก่ๆคนเฒ่าๆมันเล่นไม่เป็น
เล็บเล็บเท่าหนังเล็บ
ไอ้โชดเหลาเหลาไอ้โชดเหลา
เบิดแล่บ้างแล่หน่อยเนาะ
ไอ้โชดเหลา
นี่มีนี่มี
เปิดเล็บมาเราเล่เล่ว่าซื้อนี้
นี่
นี่
ฮะ
นี่มีนี่นี่มีนี่
ของลุงนิดเราเล่เล่
แล่หน่อย
ไป
งูเลย
แต่หนูแต่หนูร่านเหรอ
ใน นั่นแหละ
เออเปิดแล่มั่งเลย
ก็ไม่กำลังใจ
เจอรถแกเลยเออเจอรถแต่เข้าตีเข้าทางมั่งสิไม่มัวเด็กแรง ไม่มัวเด็กแรง
ไป
ก็แกล่าลาน ไอ้ตรงนี้กันดังกับคนตา อยู่ในปอมันลาวเลย อยู่นั่นนะตรงนั้น
ช่วยก่อน สวัสดีค่ะตาก่อนสวัสดีค่ะตานุตานุสวัสดีค่ะช่วยช่วยก่อนเลยนั่นน่ะเห็นเบียร์ลาวเลย
ไปนั่นเลยไปนั่งบนนั้นเดี๋ยวนั่งบนนั้นปักก่อน
เวลาใหญ่ๆขึ้นมันก็แล้วแหละเด็ก
นี่นี่
อันนี้มันอยู่ตลอดนะอันนี้ลง ยูทูบ มันอยู่ตลอด
เดี๋ยวไป
อยู่ตลอด
ไม่เชื่อไว้ไหนกันเลย
นี่เอาเบ้เบ้ให้ถอดให้ถอด
เออ
มามามา เดี๋ยวรถใหญ่
เหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลาบางส่วนเหตุการณ์ปกติ ขอเซ็นเวลาขอจบวัวแปดศูนย์เก้าศูนย์หก
เป็นลูกรัง
ไปทางโน้นเลยไป
ใกล้ป้าใกล้กัน
จับขาจับไม้ละเอียดจับว่ายามใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวรถมา
ให้หมูคนตายอยู่
หน่าแจงตนเองเลยฮะ
ไปที่ต้นตั้งอะไรเลย
แจงตนเองใจลาว
มาใกล้ลาวเรียน
อ่าไม่แก้กันแล้วพนัน
ใครใคร
ใช่นะ
ชื่อไม้
ไม่แก้ไม่แก้เดี๋ยวก็ละมากแล้ว
ให้หนังไม่
นั่ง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 
หนังตรงนี้เดี๋ยว
รอดนั่นละเข้ม
การที่และนี่ การที่ จับพี่เหรอโอ้ยมือจับพี่ เราจะนึกร้องนะ
คนอื่นคนอื่นไม่ไหวจะคิดมาไหวเองทุกวัน ไม่ไหวเองเลยนะคนอื่นไม่ไหวเราไหวเราเอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้สัตสรู้สมควรดีแล้ว อิเมหิสักกะเรหิ ภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปานาติปาทาเวระมณีสิกขาปะทัง
นะเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนคะเนเคหวัตถุมหิเขเต โอมมาจยันตุเทวาชละตละวิสเนยัคขคันทัพพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสร นัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สมาธิเนมิตสาวุตันตันติเมฆลามุนติสุขันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาทภูตังภาวะกิจักขมัสลีวัสุตารุนันตังเมตังกุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขันธมติหัตถสุตารุนันตังทาวันติโยจนปทังกุลิมาทวันตังอิเทียปิสังฆนมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุตลังอิวกาภินิยาจินตาทาภิโร ปิตมนังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัสลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โตปนันทพุทธคังวิปุทังมหิติงปุเตนะเตระพุทธ นะธมาปยันโตอิตุปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโลกาเทติพุทธเทนะสุตาธรรมทังพระมังวิสุทธิสุติเมธิภกาภิกานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา